เดี๋ยวเดินตามไปดูห้องพักของเรากันเลยค่ะ นี่ ระหว่างทางนะคะ สวยมาก อันนี้นะคะคือบ้านหลังที่เราอยู่กันนะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในห้องที่เราอยู่กันนะคะ นี่มีสระว่ายน้ำใหญ่ด้วย ไปดูกันเลย อันนี้คือห้องที่เราอยู่กันนะคะ พกเตียงน้องโทเค็นมาด้วย สวัสดีค่ะ และในห้องนะคะก็จะมี ตู้เย็นต่างๆ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องอาบน้ำที่นี่จะเป็นแบบ outdoor เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซน อ่างล้างมือแล้วก็ ชักโครกนะคะ ก็จะมีที่แขวนเสื้อผ้า มีตู้เซฟให้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องอาบน้ำกันนะคะ ห้องอาบน้ำจะอยู่ด้านนอกนี้ ไปดูกันเลย นี่เลยทุกคน ห้องอาบน้ำจะเป็นแบบว่า outdoor จ้า แอบร้อนนิดนึง สวยดีนะคะ เดี๋ยวไว้พาไปดูส่วนอื่นๆกันต่อเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นตรงกลางนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดู จะเป็นห้องนั่งเล่นเล็กๆ ก็มีโซฟา อยู่ตรงกลางระหว่าง 2 ห้องนะคะ เดี๋ยวแอบดูชิบๆกันมาทำอะไรห้องยาย บ๊ายบาย <laughs> <laughs> ไหนบ๊ายบาย นี่ ฝั่งนู้นไม่แน่ใจว่าเขากำลังสร้างอะไรนะคะ แต่ว่าแบบ จริงๆถ้าตรงสระนี้ใช่ป่ะ แล้วถ้าตรงนั้น ไม่เป็นวิวสร้างอย่างนี้น่าจะสวยมาก <laughs> ครับ ครับ ตอนนี้กำลังจะเดินไปเล่นของเล่นนะคะ ไปเล่นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวลอง ตามไปดูกัน ที่นี่แบบกว้างมาก แต่คือเรามัวดูน้องโทเค็นเราก็เลยออกมาช้า เขาใกล้จะปิดแล้ว นี่แต่งตัวแล้วคร
น้องชมพู่ไม่รอชมพู่จะเจ็บเอามันปัวดเนาะ
บ โชว์หน่อย
คุณ
ตามมาตามเอาหมวกก่อน
เย้ ซัมเมอร์พอไหม
แคบ
นี่
ช้าก่อน
โกคาร์ดนะคะ บ๊ายบาย
แซงก่อนนะ
บ๊ายบาย ชิปตื่นแล้วเหรอ ชิปป๊าป๊าเห็นป๊าป๊าไหม ชิป ขอนั่งเล่นหน่อยค่ะ
นู่นชิป ดูชิปดูกล้องดิบ๊ายบาย
ชิปบ๊ายบาย
แล้ว
ว้าว ไวกิ้งจ้า
อ๋อน้านาว โอเคฝั่งนี้นะ ไปต่อ
ชิมมาแล้ว
สวัสดีจ้า โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นข้างบนนะครับ
สูงมาก ว้าย
เออกางแขนพี่ปล่อยมือได้พี่ปล่อยมือเลย เออ
นี่ป๊าป๊า
ยังสนุก
ชิวๆสนุกไหมคะ
พอแม่ปลุกว่าตื่นไหมไปดูป๊าป๊าเล่นของเล่นพยักหน้าเลยจ้า
เลย
ชิวไปเล่นเรือนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปปะ
บายไปด้วยกัน วันนี้พาชิปชิปไปเล่นเรือกันนะคะ ชิปชิปใส่เสื้อชูชีพนะคะ ชิปพร้อมไหม เย่ แม่พี่เขาจับ ถอยมันถอย
ต้อง safety safety แล้วขา จับมือเขาเลย
แล้วเธอต้องเอาชิปไปก่อน
วางวันวางวัน
เดี๋ยวไปถ้าไปร้านเนี่ยค่ะก็สะพานนี้ไปได้นะคะแล้วก็
มา ให้โชว์มา
นี่เดี๋ยววนไปตรงเนี้ยค่ะแบบ
ชิชิบ๊ายบาย
ยิงปืนนี่ยิงปืนนี่ชิปชิปยิงให้ชิปชิปยิงดิ
ยิงนะนะวู้มายิงนะไหมยิงนะกับมะติ้ว ยิงนะติ้วใช่ไหม เนี่ยที่ยิงปืนจริงตุ้มตุ้มตุ้ม ชิบชิบ
รวมกับเบียร์
ไปเลย
ดูเสร็จแล้วครับมันแรงนะเนี่ย
อาปูเสร็จแล้วเหรอ เร็วมาก
เราไม่กล้ากดโกดกล้องเดี๋ยวเอาคอมออก
โอ้ ย ไม่เลยจับที่การซ้อม
ผ่อนละ
คิดว่าจะให้เร็วๆ
เครื่องดีอยู่เนี่ย ซื้อเลย
หมดแล้วเหรอ
สนุกมาก
ยังอยากเล่นอีกอยู่เลย
มันไม่สนุกดี
ไปไหน
ไหนอะ
ไปไหน
ไปไหน ไปไหน
กลับห้องเหรอ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่โต้งนาคอทเทจนี่ชิชิไปดู เราไปดูกันรอบๆ ไปตามมา ว้าวตัวใหญ่ไหม ของปลอม
ชิปของปลอมลูกมันสวยมันศิลปะ อ้าวยิ้มหน่อย
เขาใช่
ชิชิ
นี่เขาชื่อบุญปาน บุญชูทองคำ เยอะมากมีหลายตัวเลยใช่ไหมลูก ไปเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อนะคะ เอาว่าเลย เจ้า อาเจ้า ชิบชิบ ชิบขา
สนุกไหม
happy ไหม มี bird bird ตรงไหนคะ ได้ยินเสียง bird bird ไหมคะ bird
แรง
อันนี้จะเป็นโซนฝั่งร้านอาหารนะคะ ที่นี่มีอาหารขายด้วยนี่ ชิป ชิปชิป ชิปชิปเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ เล่นมาทั้งวัน อันนี้จะเป็นโซนที่พักนะคะ นี่ไปกันเลย ห้องพักที่นี่จะมีทั้งแบบ ห้องเดี่ยว แล้วก็เป็น พูลวิลล่า2ห้องนอนแบบนี้นะคะ แล้วก็ ของเราก็จะเป็นห้องพูลวิลล่า3ห้องนอน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ถ้าเดินไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็คือจะเจอกับสระว่ายน้ำรวมของที่พักนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสระรวมนะคะ ใหญ่อยู่นะ แล้วก็จะมีห้องที่เป็นห้องเดี่ยวอยู่รอบๆของสระว่ายน้ำรวมเลยค่ะ นี่จะเป็นห้องนอนเดี่ยวที่ไม่มีสระนะคะ นี่ไปดูห้องของเรากันเลย อันนี้เป็นพูลวิลล่า3ห้องนอนนะคะ ก็คือจะมีหลังเดียวเลย นี่ พี่ๆเล่นน้ำอยู่
เดี๋ยวทอดเดี๋ยวทอด
อันนี้ตัวอะไรนะ นี่ตัวอะไร
มี
เมาส์
นะ
ชิชิใส่เมาส์ ใส่เมาส์ไหม อุ้ย ดูที่ป๊าป๊าสิ ชิชิ ชิชิเมาส์ อุ้ยหลุด ใครเป็นเมาส์ บายบายป๊าป๊าหน่อย ดูป๊าป๊าหน่อย โอ้โห เมาส์ นี่ไปเล่นน้ำปอมแปมยัง ไป ไปเล
ย่าเอาข้าวผัดหมู
ย
พี่ปูมได้แล้วพี่ปูมได้แล้วอ่ะ
ข้าวผัดไก่ย่าง
ชิบชิบ ชิปเล่นน้ำกับพี่ๆเหรอ
ไปยัง
ไอพี่นาวคนเดียวไม่ลงนะพี่นาวลีลา
ลีลาเกินไม่ไหวแล้ว
เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลยอะ
อ๋อ
ลงทีหลัง
พี่ปูนยังเอาเหรียญได้ยัง
ไป จู ชิปสนุกไหมคะ
ฮะ
ชิปสนุกไหมคะ
บ๊ายบายกันบ๊ายบายมากัน
ถอดแว่นด้วยถอดแว่น
ไปหาเจ๊เปล่า
จีจี
นุ่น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 
ชิปสนุกไหม
มามา บ๊ายบายให้กัน
โอ้บอสแฮนเหรอ ลงไปเลย เล่นน้ำเลย
ไหนเนี่ยพี่ปูนด้วย
เล่นน้ำเหรอ หางชิปมันลอยอะ
เอ้ยมันยิ้มหวานต้อง
อ่ะ
โอ้โห
อยู่นี่อยู่นี่ไม่ให้ไม่ให้
ตีใส่นั่นนะตีใส่นั่นนะ